วันนี้ยายน้องเสนอเมนู เจียวไข่ใส่กะเพรา แล้วก็ใส่กะเพราแล้วก็ใส่พริกอ่อนนะคะ เขาจะได้ไม่เผ็ดมาก โอ้ เมนูเร่งด่วนค่ะ ใส่ลงไป อืม หิวข้าวนะคะ เมนูเร่งด่วน รอจักครู่ ใส่ใบกะเพรา และใส่พริกขี้หนู พริกขี้หนูจินดาที่อ่อนนะคะ ถ้าใส่เป็นแก่กลัวเขาจะเผ็ดแรง อ่า อืม หอมเลยค่ะ ถ้าในรายที่คนที่เขาชอบกินเผ็ดก็โขลกพริกลงไปเลยนะคะ โขลกพริกกระเทียมลงไปเลย แต่ยายน้องไม่ค่ะ ยายน้องอยากกินแบบนี่ เจียวไข่กะเพรานะคะ ถ้าจะให้รสจัดจ้านก็นั่นแหละค่ะ โขลกกระเทียม โขลกพริก แล้วก็เอาลงไปในกระทะก่อนที่จะเอาไข่ลงไปเจียว รับรองหอมอร่อยแน่นอน แต่วันนี้ยายน้องจะกินแบบเป็นลูกโดด แล้วก็กับซอสพริกนะคะ เมนูง่ายๆแต่อร่อยมาก ว่าจะแกงเลียงแกงไม่ทันแล้วค่ะ หิว ไอ้น้องหิวแล้ว ไอ้น้องเจียวไฟแรงเลยนะคะ อืม ให้พริกก็สุกเลย อืม เห็นพริกขี้หนูอ่อนนี่เลยอยากกินปลาร้าทอดจังเลย ปลาร้าปลานิลทอด อืม หอมมาก หอมมากมากเลย จัดไป เมนูแสนอร่อย เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไข่เจียวกะเพรายายน้อง นี่ หน้าตาดีค่ะ หิวข้าวนะคะ วันนี้หิวข้าวไว ไป แสง แสงจัดนะคะ ไปกินกันเลย ไข่เจียวกะเพรายายน้องนะคะ สูตรง่ายๆ เข้าครัวง่ายสไตล์ยายน้อง แต่อร่อยแน่นอน อืม พริกขี้หนูอ่อน แซ่บๆ หอมกะเพรา เสย กะเพรากรอบด้วย ไปกินกันเลย หิวข้าวแล้วค่ะเพื่อนจ๋า